ค่ะไม่เป็นไรค่ะในช่วงที่หา หาเพลงอยู่นะคะสาวๆของเราหันซ้ายแล้วก็โบกมือไปทางด้านซ้ายซ้ายลูกซ้ายซ้าย โบกมือให้ผู้ชม แล้วก็กลับหลังหัน กลับหลังหันโบกมือให้ท่านผู้ชม ค่ะโบกมือให้ท่านผู้ชม เด็กนักเรียนชุดนี้นะคะอ้ามาแล้วค่ะ เนื่องจากว่าเพลงนี้นะคะ อ่าเด็กๆเต้นเต็มที่เลยนะคะเด็กๆทั้งหลาย มอบชุดนี้ให้กับพี่หมวนโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะเป็นสาวหล่มสักหนูชอบเพลงนี้มากหนูเลือกเพลงนี้เลย แดดๆหน่อยหนูแดดๆหน่อย อาแดดหน่อย
ลมเก่าเราเรื่องความหลังฟังมาติดลม
อืออืออือ อือ
ชมชมกับภาพความหลังครั้งแล้วครั้งเล่า เคยลงรักสาวงามอำเภอลมเก่า
ค่ะ
แต่เกิดคราวสาวเจ้าส่งยิ้มให้มา
เนื่องจากว่าพี่หมวนอยู่หล่มสักนะคะ ใกล้ๆกับหล่มเก่า
ฮักน้ำหนาวฮักลมสักฮักภูทับเบิ
ค่ะรักจริงๆเลย
ก เบิกบานสำราญใจที่ได้มา
อือ อืออือ อือ
ขึ้นเขาคอทะเลหมอกอย่าบอกเธอว่า
หนูตอนนี้ตอนซ้อมหนูหลังสุดนะ
มาถึงแล้วนะอย่าลืมบอกรักกัน
แสดงว่าหนูผ่าน อืออือ
หนาวนี้พบกันที่เพชรบูรณ์ บอกความกันให้เพื่อนคูณมาขึ้นทุกวัน
ปากหน้าหน่อยหนู
แผ่นดินร่วมแรงร่วมใจแบ่งปัน สายใยสัมพันธ์มอบใจให้เพชรบูรณ์ ลมเก่า